สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังชั่งครับในรายการศึกเก้ามวยดีวิถีไทยในประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบ เริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจากสนามมวยจิตเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียม เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการที่ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับเป็นทางฝั่งอภิชัยสอสมนึกครับชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดส่วนคู่ชกครับโอเล่ผู้พันม่วงชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบนะครับโอเล่ตอบหนักหนึ่งปอนด์ให้อภิชัยนะครับ ส่วนคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับเป็นทางฝั่งดูเอ็นผู้กององค์ตอมอจะพบกับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เป็นทางฝั่งบินลาดินแสงมรกตจะพบกับทองเนื้อดีสอธนเดชากุล และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพญาไทแสงมรกตจะพบกับลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีนะครับก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งครับในรายการศึกเก้ามวยดีวิถีไทยฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแล้วก็ดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดแตกต่างครับหนึ่งร้อยสามสิบอยู่ทางฝั่งโอเร่ส่วนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยอยู่ทางฝั่งอภิชัยนะครับมาดูทางฝั่งอภิชัยก่อนครับอภิชัยสอสมนึกครับนักชกวัยสิบแปดปีจากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับขณะที่คู่ชกวันนี้เป็นโอเร่พุ่มพันม่วงครับหรือเดิมก็คือ Star Wars เพชรสี่หมื่นวันนี้ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผลงานช่วงหลังของทั้งคู่อภิชัยก็มีแพ้น็อกยกที่สองปืนบุมเด็กเซียนจากนั้นก็มาชนะน็อกยกที่สามรัชตะวิชัยจันแก้วแล้วก็ครั้งสุดท้ายครับแพ้น็อกยกที่สามให้กับมหาเวทก่อสายร่านะครับผลงานสามไฟหลังของอภิชัยที่สามมวยจิตนนท์แห่งนี้ชนะน็อกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้น็อกไปสองครั้งนะครับช่วงหลังเนี่ยไม่ครบห้ายกนะครับไม่น็อกเขาก็โดนเขาน็อกนะครับขณะที่โอเล่ครับคู่ชกแหมช่วงหลังนี่ห่างหายจากสังเวียนมวยเมืองกรุงไปพักใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวหายใจเอาไว้แล้วไฟแรกก็มาชนะน็อกยกที่สามแทนคุณเกียรติธงยศที่สามมวยราชดำเนินครับเมื่อเดือนสิงหาคมหกหกที่ผ่านมานะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการนี้ก็ ชกกันที่เวทพิกัดแตกต่างนะครับต่อกันหนึ่งปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบต่อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับอภิชัยเนี่ยมาขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบจุดสองมาขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบจุดสองก็ขาดไป ศูนย์จุดแปด นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรปล่อยปล่อย หกสิบสาม หกสิบสี่ กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมนึกครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนคู่ชกโอเร่เมื่อช่วงเช้ามาขึ้นชั่งได้ หนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ขาด ศูนย์จุดหก นะครับรูปร่างช่วงชกนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ปล่อยปล่อย หกสิบสอง กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ครูยอดมวยไทยครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเมื่อช่วงเช้านี้ก็มาขาดด้วยกันทั้งคู่นะครับอภิชัยขาด ศูนย์จุดแปด ส่วนโอเล่ขาด ศูนย์จุดหก ก็เท่ากับว่าโอเล่เนี่ยต่อน้ำหนักให้อภิชัย ศูนย์จุดแปด นะครับไม่ถึงปอนด์นะครับเทียบกันที่รูปร่างช่วงชกของทั้งคู่จากรูปก็ดูว่าคู่ขี้สูสีใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ถ้าดูที่น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอภิชัยจะใหญ่กว่าโอเร่ประมาณโลถึงสองกิโลกรัมนะครับเนื้อตัวจากรูปดูดีครับดูเป๊ะดูแน่นด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่นี้ครับอภิชัยนี่ก็จะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายนะถึงแม้ว่าช่วงหลังจะแพ้มั่งชนะมั่งแต่ก็ชกอยู่เป็นประจำเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดนะครับขณะที่โอเร่เนี่ยจะได้ในเรื่องของหลักเหลี่ยมเชิงชกประเภทฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงนอกได้ในดีนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ได้กันคนละอย่างดีคนละแบบผมก็ยังออกชอบทางฝั่งโอเล่นะครับผมมองดูว่าทรงมวยดียินมวยสวยและทางมวยของโอเร่เนี่ยดูดีกว่าประเภทเก็บกันบังโต้ดักเสียบดักแทงใกล้ๆก็มีหมัดมีศอกอันตรายครับพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ตลอดขณะที่คู่ชกอภิชัยลูกบู๊ลูกสู้ความขยันความพยายามดูดีเวลายังไม่เบียดเนี่ยก็มองว่าใช้ได้เลยนะอภิชัยแต่ว่าเวลาโดนเจ็บๆเนี่ยเป็นมวยที่แบบกล้าแลกไงกล้าแลกกล้าชนต้องเอาคืนเวลาต้องเอาคืนเนี่ยก็ทำให้แบบมีหลุดมีหลวมมีโฉงฉางบ้างแล้วเดินก็ต้องระวังครับถ้าไม่ระวังมีโอกาสที่จะโดนบัตรโดนศอกบวกศอกสวนหงายท้องได้นะครับเพราะว่าหลักเหลี่ยมเชิงความหลากหลายเนี่ยดูจะเป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่โอเร่ครับอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่าวันนี้ก็อยู่ที่ระบบหายใจและการยืนระยะครับบทเบียดเสียดสีกันไปไม่ยุบไม่ย่นไม่เหี่ยวไม่แผ่ววันนี้มองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่เปิดหัวของรายการครับออกชอบทางฝั่งโอเร่พุ่มพันธ์ม่วงมองดูว่าจะชนะอภิชัยสอสมนึกนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ มาดูฝั่งดูเอ็นกันก่อนครับดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอนักชกวัยสิบหกปีครับจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับขณะที่คู่ชกครับวันนี้เป็นสมิงเดชโรงเรียนราชวิทย์บางแก้วนักชกวัยสิบเจ็ดปีครับจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานช่วงหลังของทั้งคู่ดูเอ็นครับช่วงหลังมีชนะน็อกอยู่ที่สี่ ก้องนภา บี ซี เค ยิมครับจากนั้นก็มาเจอของหนักของแรงครับแพ้น็อกที่หนึ่งให้กับพยาคุดวันของ โอ เอ็ม บี เค แล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่โชว์สวยเลยครับมาชนะคะแนนยูโรชวราพลครับที่สามมวยจิตเมืองนนท์เมื่อเดือนสิงหาคมหกหกที่ผ่านมานะครับสามผลงานหลังของดูเอ็นที่สามมวยจิตเมืองนนท์แห่งนี้ชนะสองครั้งแพ้เป็นหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนคู่ชกสมิงเดชเนี่ยเป็นมวยฟอร์มสดเลยครับช่วงหลังนี้แพ้ไม่เป็นนะชนะมารวดเริ่มจากชนะน็อกอยู่ที่สองเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่า จากนั้นมาชนะคะแนนหยกดำพุ่มพันม่วงที่สนามมวยจิตเมืองนนท์โอ้โหไฟเนี่ยโดนนับก่อนด้วยแต่ด้วยหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ครับไล่แซงกลับมาชนะได้ถือว่าเป็นไฟที่ติดตามมากๆเลยนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายครับโชว์สวยต่อเนื่องชนะยกที่สี่ครับยูโรชวราพลที่สนามมวยจิตเมืองนนท์เมื่อเดือนกันยายนหกหกที่ผ่านมานะครับคู่ที่สองของรายการครับเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้ายูโรเนี่ยมาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสาม มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสาม ขาด ศูนย์จุดเจ็ด รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยผู้กองโอ่งตมที่จังหวัดชลบุรีนะครับขณะที่คู่ชกสมิงเดชนี่ก็มาขาดเช่นเดียวกันนะครับเมื่อช่วงเช้ามาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด ก็ขาด ศูนย์จุดสาม นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบแปดกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับ เมื่อช่วงเช้าก็มาขาดด้วยกันทั้งคู่ดูเอ็นนี่ขาด ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนสมิงเดชขาด ศูนย์จุดสาม นะครับถ้าเทียบกันที่รูปร่างช่วงชกดูจากรูปแล้วจะอยู่ทางฝั่งดูเอ็นครับดูจะได้เปรียบช่วงได้สูงได้รอย ได้อ่าได้ใหญ่กว่าส่วนสมิงเดชเนี่ยดูจะเล็กกว่าสั้นกว่าสิบเอ็ดช่วงชกครับแต่ได้ทางกว้างทางหนาน้ำหนักปล่อยๆอยู่ทางฝั่งสมิงเดชนะครับจะใหญ่กว่ายูโรเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับเนื้อตัวจากรูปดูดีดูเป๊ะดูแน่นด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ก็เป็นมวยคนละทรงคนละเชิงแล้วก็คนละทางคนละสไตล์เลยนะครับมวยทางมวยทางขวารูปร่างได้เปรียบนี่ก็อยู่ทางฝั่งดูเอ็นประเภทครบเครื่องดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมมวยนี่ดูดีเลยนะครับขณะที่คู่ชกสมิงเดชเนี่ยเป็นมวยทางซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายบู๊ดุดันอาวุธมวยนี่ออกเป็นชุดเลยนะครับ คู่ที่สองของรายการก็ได้คนละอย่างแล้วก็ดีกันคนละแบบนะครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับผมก็ออกชอบไปทางฝั่งสมิงเดชนะถึงแม้ว่ารูปร่างช่วงชกเนี่ยจะเสียเปรียบดูว่าจะสั้นกว่าเล็กกว่าแต่ชอบไปที่ลูกบู๊ลูกสู้แล้วก็หัวจิตหัวใจของสมิงเดชถ้าพูดถึงคำกล่าวที่ว่านักมวยเนี่ยหัวใจต้องมาก่อนสมิงเดชรายนี้คือตอบโจทย์เลยครับเป็นมวยที่หัวใจเกินร้อยเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจเนี่ยไม่ยอมแพ้แล้วก็เป็นมวยที่ดุดันยันห้ายกต้นๆก็มีเตะขาต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องตัดลำตัวอาวุธมวยนี่ออกเป็นชุดเลยนะครับขณะที่ดูเอ็นรูปร่างได้เปรียบหลักเหลี่ยมเชิงทางมวยดูดีกว่าวันนี้ต้องขยันโต้ขยันเถียงแล้วก็ต้องพลิ้วให้ได้ตลอดถ้าพลิ้วได้ตลอดมองว่าดูดีเลยครับดูเอ็นเพราะอาวุธมวยนี่ครบเครื่องอยู่แล้วแต่ว่าถ้าโดนลูกหนักลูกแรงลูกปะทะลูกเสียดสีไปแล้วดูเอ็นยุบย่งยุบย่นหรือสะดุ้งมีอาการวูบวาบเมื่อไหร่ก็เสร็จได้ทันทีเพราะว่าลูกหนักลูกแรงลูกบู๊ลูกสู้เนี่ยดูจะเป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยออกชอบไปทางฝั่งสมิงเดชครับต้นๆอาจจะอึดอัดหน่อยเพราะว่าคู่ชกเนี่ยสูงลอยใหญ่แล้วก็ครบเครื่องแต่ว่าเบียดกันไปเสียดสีกันไปมองว่าหัวจิตหัวใจเนี่ย แล้วก็ลูกบูลูกสู้ดูดีกว่ายืดเยื้อไปแล้วปะทะกันไปแล้วมากยกน่าจะมั่นคงแล้วก็ดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่ที่สองของรายการก็ออกชอบทางฝั่งสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วมองดูว่าจะชนะดูเอ็นผู้กองโอ่งต่อหมอนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ก็มาดูฝั่งบิลลาดินก่อนครับบิลลาดินแสงมรกตครับหรือบิลลาดินสิทธชาตรีนักชกวัยยี่สิบสามปีครับจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับส่วนคู่ชกเนี่ยเป็นนักชกรุ่นพี่จอมเก๋ากระดูกมวยแข็งโป๊กเลยครับนั่นก็คือทองเนื้อดีสอธนเดชากุลครับหรือเพชรลูกมะขามหวานเพชรสวรรค์สร้างมัญจาตัวเดียวกันครับนักชกวัยยี่สิบแปดปีจากอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผลงานช่วงหลังของทั้งคู่ครับบินลาดินก็มีชนะน็อกยกที่สี่นพชัยปอเพชรไข่แก้วจากนั้นก็มาชนะน็อกยกที่สองเผด็จศึกออโต้อาวันลูกสวนแล้วก็ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับผลงานช่วงหลังของบินลาดินเนี่ยฟอร์มสดมากๆสามไฟหลังที่สามมวยจิตเมืองนนท์แห่งนี้แพ้ไม่เป็นครับชนะมารวด ส่วนคู่ชกทองเนื้อดีหรือเจ้าเพชรผลงานช่วงหลังก็มีแพ้คะแนนให้กับประกายเพชรทรงเด็ดรถบ้านจากนั้นก็มาแพ้นกที่สองเพชรไพลินสจต้งปราจีนแล้วก็ครั้งสุดท้ายครับรองใต้ไปชนะคะแนนลุ่งลาวีศักดิ์อินเตอร์ในศึกราชสีห์เมืองกระบี่ที่จังหวัดกระบี่ครับเมื่อเดือนกรกฎาคมหกหกที่ผ่านมาล่าสุดนี้ก็กลับมาแจ้งเกิดเอาไว้แล้วนะครับ คู่รองของรายการครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับบิลลาดินเนี่ยมาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ก็ลด ศูนย์จุดสอง นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรครับปล่อยปล่อยนี่หกสิบกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับส่วนคู่ชกทองเนื้อดีเนี่ยเมื่อช่วงเช้าขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง นะครับลดไปปอนด์จุดสองรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมไฟนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับทองเนื้อดีครับวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อใหม่เลยนะครับ ลายนี้ก็อดีตแชมป์ราชดำเนินหนึ่งร้อยห้าปอนด์อดีตแชมป์ช่องเจ็ดสีหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเบอร์ดีเบอร์ใหญ่ๆนี้ก็ผ่านมาโชคโชนครับทองเนื้อดีหรือเจ้าเพชรวันนี้ก็อยู่ที่สภาพร่างกายและการยืนระยะนะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้เทียบกันที่สัดส่วนรูปร่างช่วงชกเนี่ยดูว่าทองเนื้อดีครับดูจะได้ลอยได้เหลื่อมกว่าเล็กน้อยส่วนบิลลาดินเนี่ยดูจะเสียเปรียบช่วงชกนิดนึงนะครับคู่นี้น้ำหนักปล่อยๆอยู่ทางฝั่งบิลลาดินครับจะใหญ่กว่าทองเนื้อดีเนี่ยประมาณโลถึงสองกิโลกรัมเลยนะครับเนื้อตัวจากรูปก็ดูใช้ได้ครับมาดีมาแน่นด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยประเภทสดกับเก่านะแล้วก็เป็นมวยคนละทรงคนละเชิงคนละสไตล์คนละทางกันอีกคู่นะครับมวยทางขวาเปิดเกมบู๊ดุดันก็อยู่ทางฝั่งบิลลาดินส่วนมวยทางซ้ายหลักเหลี่ยมเชิงชกดีเก่าเกมซ้ายจัดจ้านนี่ก็อยู่ทางฝั่งทองเนื้อดีนะครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้วงนอกกับวงในบู๊กับบุญศิลปะประพระกำลังนะครับผมก็ออกชอบไปทางฝั่งเจ้าทองเนื้อดีสอธนเดชากุลนะครับรุ่นพี่มองดูว่าชื่อมวยเบอร์มวยกระดูกการผ่านมวยเนี่ยดูดีกว่า แล้วก็เป็นมวยที่ทรงมวยได้ยินมวยสวยและทางมวยของทองเนื้อดีเนี่ยเขาจะได้เปรียบประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะพับเตะราคาเตะแล้วแช่หมัดศอกอันตรายครับพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ตลอดขณะที่คู่ชกบิลลาดินจะได้ในเรื่องของลูกบู๊ลูกสู้แล้วก็สภาพร่างกายช่วงหลังเนี่ยมองว่าฟอร์มดีครับฟอร์มร้อนแรงชนะมาตลอดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นแต่ว่าบิลลาดินเนี่ยจะเป็นรองในเรื่องของหลักเหลี่ยมเชิงแล้วก็ความหลากหลายนะครับวันนี้บินลาดินก็ต้องใช้แผนสดบทเก่าครับติดติดถึงตัวชวนทะเลาะทำให้รุ่นพี่เนี่ยยุบย่นเหี่ยวแผ่วแต่ถ้าทองเนื้อดีมาคิดช้าทำช้ายืนเต้นยืนคุยก็มีโอกาสที่จะหลงเหลี่ยมหลงแข้งได้วันนี้ก็เลยมองไปที่ทองเนื้อดีครับอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายและก็มีเยอะกว่าบทเบียดเสียดสีกันไปไม่ยุบไม่ย่นไม่เหี่ยวไม่แผ่ววันนี้มองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่รองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทองเนื้อดีสอธนเดชากุลมองดูว่าจะชนะบินลาดินแสงมรกตนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ มาดูฝั่งเพชรพญาไทกันก่อนนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตหรือสอนครตูมนะครับนักชกรุ่นน้องเลยครับวัยยี่สิบเอ็ดปีจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษส่วนคู่ชกวันนี้เป็นนักชกรุ่นพี่จอมเก่าเลยครับนั่นก็คือลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีหรือลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นักชกวัยสามสิบเจ็ดปีครับจากอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ ผลงานช่วงหลังของทั้งคู่นะครับเพชรพญาไทนี่ก็มีชนะคะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ จากนั้นก็มาชนะคะแนนน้องบิวจิตเมืองนนท์แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยมาสะดุดแพ้คะแนนให้กับเดือนจิตเมืองนนท์นะครับสามไฟหลังที่สามมวยจิตเมืองนนท์แห่งนี้ก็ชนะสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับขณะที่คู่ชกลูกนิมิตครับสามไฟหลังที่สามมวยจิตเมืองนนท์ก็เริ่มจากชนะคะแนนซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่แล้วก็ครั้งสุดท้ายเสมอกับนาวาเอกสอสมหมายเมื่อเดือนกันยายนหกหกครับต้นเดือนที่ผ่านมานะครับสามไฟหลังของลูกนิมิตนี่ก็สามรสชาติเลยครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับคู่เอกนำรายการครับเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเพชรพญาไทเนี่ยมาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหนึ่ง มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหนึ่ง ก็ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรปล่อยปล่อยนี่ หกสิบสาม หกสิบสี่ กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับขณะที่คู่ชกลูกนิมิตเมื่อช่วงเช้ามาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดศูนย์ห้า นะครับก็ ลดไปนิดหน่อยครับลูกนิมิตเมื่อช่วงเช้ารูปร่างช่วงชกนี้ก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยปล่อยนี้ก็หกสิบสี่กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์คลองสี่ที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับเมื่อช่วงเช้าก็ลดกันคนนิดคนละหน่อยด้วยกันทั้งคู่นะครับรูปร่างช่วงชกของทั้งคู่ดูจากรูปแล้วจะอยู่ทางฝั่งเพชรพญาไทครับรุ่นน้องดูจะได้เปรียบช่วงนะดูจะได้สูงได้ลอยได้ใหญ่กว่าชัดเจนเลยนะครับส่วนลูกนิมิตเนี่ยดูจะเล็กกว่าสั้นกว่าเสียเปรียบช่วงชกนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ก็พอๆกันเลยครับประมาณหกสิบสี่กิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่เอกนำรายการนี้ก็เป็นประเภทสดกับเก่าเลยครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดก็อยู่ทางฝั่งเพชรพญาไทรายนี้เป็นมวยขวาเปิดเกมชวนทะเลาะเดินเสียบเดินแทงแล้วก็ความพยายามนี่ดูดีด้วยขณะที่คู่ชกลูกนิมิตเนี่ยจะเป็นมวยประเภทเก๋าเกมครบเครื่องวงนอกก็ดักเตะดักแทงเป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้านี่ออกแม่นแล้วก็สาดสกัดตลอดจังหวะเกาะในจับในก็ดูว่าปั้มตีแข็งแกร่งนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่อายุอานามนี่ต่างกันก็ต้องมีแบบรอบกว่าๆครับประมาณสิบหกปีได้สำหรับคู่นี้เดี๋ยวได้กันไปแล้วครับผมก็ออกชอบไปทางฝั่งวานอนทมินนะครับอย่างลูกนิมิตคือผมมองดูว่าถึงแม้ว่าอายุอานามเนี่ยจะสามสิบกว่าแล้วแต่ว่ารายนี้ประเภทสามสิบยังแจ๋วครับเป็นมวยที่พละกำลังเนี่ยยังดีครับแล้วก็เป็นมวยที่แบบห้ายกเนี่ยแรงดีไม่มีตกเลยครับลูกนิมิตวงนอกก็ดูว่าฝีมือได้ครับดักเตะดักแทงเก็บกันบังโต้กินเหลี่ยมกินทรงส่วนจังหวะเกาะในจับในก็ดูว่าเหนียวแน่นเหนียวหนึบปั้มตีแข็งแกร่งขณะที่คู่ชกเพชรพญาไทรุ่นน้องหนุ่มแน่นหนุ่มสดได้สูงได้ลอยได้ใหญ่วันนี้ก็ต้องใช้แผนสดบทเก๋าครับต้องเดินติดติดถึงตัวเลยนะถ้ามายืนเต้นยืนคุยจังหวะวงนอกแลกแข่งกันเนี่ยดูว่าลูกนิมิตไม่เป็นรองเลยนะแล้ววันนี้เพชรพญาไทเนี่ยก็ต้องทำให้ชัดแล้วก็ต้องทำให้ขาดด้วยถ้าไม่ชัดทำไม่ขาด ด้วยลูกเกมคู่ขี้สูสีเนี่ยบรรยากาศดูว่าจะเป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ลูกนิมิตครับบทกันไปเสียดสีกันไปครับน้องทีพี่ทีครับมองว่าสภาพเป็นล้อบรรยากาศเนี่ยดูดีด้วยคู่ขี้สูสีดูว่าไม่เป็นรองเลยนะครับยืดเยื้อไปแล้วระยะยาวไปปลายวันนี้ไม่ยุบไม่ย่นมองดูว่าเก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีครับมองดูว่าจะชนะเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนมวยรักมวยชอบครับในชอบหลังชั่งศึกเก้ามวยดีวิถีไทยกันอีกสักครั้งนะครับวันนี้ก็โอ้โหออกชอบน้ำเงินล้วนๆเลยนะครับคู่ที่หนึ่งก็ออกชอบทางฝั่งโอเล่พุ่มพันม่วงครับมองดูว่าครบเครื่องกว่าหลากหลายกว่าครับวันนี้อยู่ที่การยืนระยะไม่ยุบไม่ย่นมองว่า ดูดีกว่าครับจะชนะอภิชัยสอสมนึกส่วนคู่ที่สองของรายการเนี่ยคือผมชอบไปที่หัวจิตหัวใจเลยนะถ้าพูดถึงนักมวยที่แบบหัวจิตหัวใจดีแล้วก็หัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยแนะนำเลยครับสมิงเดชรายนี้ตอบโจทย์เลยครับคือเป็นมวยที่กระแรกาชนแล้วก็ดุดันยันห้ายกครับวันนี้มองว่าจะชนะตูเอ็นผู้กององค์ตอมอ ส่วนคู่รองของรายการออกชอบไปทางฝั่งทองเนื้อดีครับสอธนเดชากุลหรือเพชรลูกมะขามหวานกระดูกมวยเบอร์มวยกลางผ่านมวยดูดีกว่าวันนี้ก็อยู่ที่ระบบหายใจรายการยืนระยะครับไม่ยุบไม่ย่นไม่เหี่ยวไม่แผ่ววันนี้มองว่าจะชนะบินลาดินแสงมรกตแล้วก็คู่เอกนำรายการเนี่ยออกชอบไปทางฝั่งวานอนทอมมินครับอย่างลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีมองดูว่าเก่าเกมครับจังหวะวงนอกก็ฝีมือได้จังหวะวงในก็ แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็สภาพแวดล้อมบรรยากาศหน้าเสือเนี่ยดูดีด้วยคู่ขี้สูสีดูว่าไม่เป็นรองครับชกอยู่ที่สามมวยแห่งนี้ดูว่าแพ้ยากครับวันนี้มองว่าจะชนะเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับก็จบแล้วนะครับกับชอบหลังชั่งครับในรายการศึกเก้ามวยดีวิถีไทยแฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้แฟนหมัดมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ